Marvel Rivals กับอัปเดตต้อนรับหน้าร้อนชุดว่ายน้ำใหม่มาเพียบ สิบเจ็ดถึงสิบแปด กรกฎาคมเป็นต้นไปครับ Psylocke Breezy Butterfly ผีเสื้อในสายลม แล้วก็ Loki Robe of Relaxation ชุดผ่อนคลายนะครับ จะวางขายในร้านค้า แล้วก็อีก สาม คนได้แก่ Thor Worthy Waves คลื่นที่คู่ควร ปลดล็อกได้ฟรีใน Battle Pass ย่อย The Thing Sunshine Thing รับอรุณรุ่ง แล้วก็ Luna Snow Cool Summer หน้าร้อนเย็นสบายที่โคตรปังเลยครับสำหรับ Luna Snow เนี่ยคงไม่ต้องมีคำบรรยายอะไรมากเนาะ พูดได้แค่ว่านี่สินะคือเหตุผลที่เขาไม่ nerf ulti ลูน่าสักที นางเป็นขวัญใจ dev แน่นอนนะครับ ชุดก็สวยตัวก็เก่ง งานนี้สงสัยได้เสียตังค์ให้ Battle Pass ย่อยแหละ ซึ่ง skin สองคนนี้ก็ต้องปลด Battle Pass ย่อยแบบพรีเมียมก่อนนะครับ นอกจากนั้นก็มีปรับสมดุลเล็กน้อยของ Wolverine ด้วย เพิ่ม damage คงที่ของ Berserk Claw จาก หก เป็น แปด หน่วย แล้วลด damage ตามเปอร์เซ็นต์เลือดจาก สี่จุดห้า เหลือ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์อันนี้ก็คือหลังกด shift มันจะเป็น Berserk Claw ฟันรัวนั่นเอง ส่วนตัวเลือด สองร้อยห้าสิบ เนี่ยเบาลงนิดหน่อยครับ แต่ถ้าเป็นแท้งเบาลงพอสมควรนะ แล้วก็เพิ่ม cooldown passive เด้งโบนัสเลือดตอนเลือดหมดครับ จาก เก้าสิบ เป็น หนึ่งร้อยห้า วิ แล้วก็เพิ่มการลด cooldown เมื่อมีส่วนร่วมในการกำจัดศัตรูจาก สิบ เป็น สิบสอง วิครับ ของเดิมเนี่ย cooldown เต็มจะต้องมีส่วนร่วมทั้งหมด เก้า kill ถึงจะรีจนครบเนาะ ของใหม่เนี่ยเหลือ แปดจุดเจ็ดห้า เอาจริงแล้วเวลาที่เล่นนะครับคงไม่ได้ kill กันรัวอะไรขนาดนั้นอยู่แล้ว สรุปก็คือนับเป็น nerf นั่นแหละครับ เพราะว่าเวลา cooldown เนี่ยมันนานขึ้น สุดท้ายครับก็คือ nerf team up Wolverine หน่อยหนึ่ง การดูดเลือดจาก สามสิบสาม เนี่ยลดเหลือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ตอนที่กด shift แล้วอยู่ในโหมด Berserk Claw นั่นเอง ซึ่งถ้าพูดตามตรงผมว่าก็สมควร nerf นะ Wolverine นี่แม่งสุดจริง